สวัสดีนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับที่กำลังรับชมนะครับช่องเกษตรแนวใหม่ไร่บัณฑูรนะครับ นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าของสวนมะม่วงนะครับ แปลงนี้เป็น ม่วงแก้วแล้วก็น้ำดอกไม้นะครับ อันนี้เป็นน้ำดอกไม้สีทองนะครับ ซึ่งเขาได้มีการ แต่งกิ่งราดสาร และตอนนี้ใบก็กำลังเป็นใบแก่นะครับ พร้อมที่จะ ดึงดอกนะครับ แต่ว่าแปลงนี้ผมดึงได้ครึ่งนึงนะครับ ท่านได้ดึงหมด นะฮะ เป็นใบที่สะสมอาหารแล้วก็พร้อมดึงดอกแล้วนะครับ จะมีบาง ช่อนะครับที่ จะแตกต่างออกมาก่อนที่ จะฉีดพ่นนะครับไทโอยูเรียนะครับ จะมีหลายต้นที่กันนะครับที่ไหลออกมาเหมือน กับแปลงน้อยนะครับที่ทายเพื่อนๆเบิ่ง พวกนี้เป็น ดอกไหลนะครับ ดอกไหลก็คือมันออกมาเรื่อยๆนะครับก่อนที่เรา จะได้ฉีดนะครับก่อนที่เราจะได้พ่น แต่ก็ คงจะบ่ติดนะครับเพราะว่า มันฝน ตกมานะครับตกมาใส่นะครับดอกก็ ดำก็ยังใบนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงแก้วนะครับ กำลังแตก ใบอ่อนอีกรอบนึง ดึงดอกได้ใบนะครับเป็นเรื่องปกติ ฝนเร่งช่วงนี้ สำหรับวิธีการดึงดอกนะครับผมเคยลงวิดีโอของ พี่เทพพรหิรัญรัตน์นะครับไว้ ตอนนั้นมีวิธีการแต่งกิ่งราดสารแล้วก็ดึงดอกเดี๋ยวมื้อนี้จะ เอาวิธีการ ดึงดอก มะม่วงนอกฤดูนะครับมาลงให้เพื่อนๆเบิ่งอีกทีนึงนะครับเป็นของ กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับเพิ่นถ่ายไว้นะครับ มีพี่เทพพรหิรัญรัตน์ ประธานสมาคมชาวสวนนะครับภาค อีสานนะครับบรรยายนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะละเอียดดีอยู่นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่ สนใจนะครับการเฮ็ดมะม่วงนอกฤดูนะครับได้เบิ่ง เดี๋ยวผมแปะไว้ท้ายคลิปให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ
ครับสำหรับวันนี้ผมจะพูดถึงการจัดการมะม่วง ในระยะใบแก่จัด โดยการฉีดพ่นสารไทโอยูเรีย หลังจากการ ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบสูตร 05234 ครบ 3 ครั้งแล้วครับก็นับถัดไป 7 วัน ก็เริ่ม เปิดตาดอก โดยฉีดพ่นไทโอยูเรีย และก็ ปุ๋ยสูตร 13046 ครับ 2 กิโล ครับสำหรับอุปกรณ์ฉีดพ่นนะครับ ก็มีอยู่ 2 ชนิดนะครับ ก็เป็นเครื่องสะพายหลังโดยใช้แบตเตอรี่ครับ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นติดรถไถครับ เป็นเครื่องแรงดันครับผม ใส่กับน้ำ200 ลิตรนะครับ ถัง 200 ลิตรฉีดพ่นหรือว่าน้ำ1,000 ลิตรก็ได้นะครับ ใช้แรงดันติดกับรถไถเดินตามของเรานี่แหละครับ เวลาฉีดพ่นก็จะ แยกครับว่าจะฉีดปุ๋ยหรือว่า สารเคมีนะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นยากำจัดโรคพืช แล้วก็ กำจัดแมลงก็จะฉีดพ่นตอนเย็นครับผม ถ้าเป็นปุ๋ยชนิดปุ๋ยแล้วก็เป็นปุ๋ยเกล็ดเราจะฉีดพ่นในเวลาตอนเช้านะครับ ก่อนที่ แสงดวงอาทิตย์จะขึ้น เพราะว่า ถ้า ตอนเช้ามาพ่นปุ๋ย นะครับพ่นปุ๋ยตอนแดดแก่จัดก็จะไม่ดีนะครับ ถ้าเป็นตอนเช้าเหมือนกัน ถ้าเรามาพ่นเป็นยากำจัดแมลง ก็จะทำให้ระเหยออกไปครับ ทำให้เป็นกำมะถันนะครับระเหยออก กำจัดโรคแมลงไม่ได้นะครับ จึงแนะนำว่าให้ฉีดพ่นในช่วงเวลาที่เหมาะสมคือช่วงเย็นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นปุ๋ยก็เป็นช่วงตอนเช้าตรู่นะครับผม ก่อนพระอาทิตย์จะขึ้น แล้วก็นับ มาอีก 7 วัน นับมาอีก 7 วันก็สามารถที่จะ เปิดตาดอกได้นะครับ การเปิดตาดอกนี้ก็ใช้ปุ๋ยนะครับ สูตร 13046 ครับ บวกกับ ไทโอยูเรีย ครับไทโอยูเรีย 500 กรัมครับผม ต่อน้ำ200 ลิตรนะฮะ นับไปอีกประมาณ 7 วันครับ นับไปอีกประมาณ 7 วัน ก็ต้องฉีด ตัวเก่านะครับ ตัวเดิมซ้ำไปอีกรอบหนึ่งก็คือ 13046 บวกไทโอยูเรีย 500 กรัม อีกครั้งหนึ่งครับ ต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ระยะเวลาอีก 7 วันครับ มะม่วงก็จะ เริ่ม แทงเดยไก่นะครับ เริ่มแทงเดยไก่ สร้างความเจริญเติบโตไปเรื่อยจนถึงอีก 7 วันนะครับ ก็จะเป็นก้างปลาก่อนที่ดอกจะบานนะครับ วิธีที่ฉีดพ่นที่ถูกวิธีนะครับ ก็สำหรับไทโอยูเรียนั้น เราก็จะฉีดพ่นในช่วงเวลาตอนเย็นนะครับ ก็จะฉีดพ่นให้ตรงกับใบ ไม่ได้ฉีดพ่นในลำต้นนะครับ เพราะว่าจะทำให้กิ่งก้านอะไรที่โดน สารไทโอยูเรียนี้ สามารถ แตกได้นะครับ แล้วก็เราก็ฉีดพ่นแต่เฉพาะทางใบเท่านั้นเอง ให้ควบคุมทำเป็น ละอองนะครับทำให้ พ่นยาเป็นละอองเป็นฝอยๆนะครับ เพื่อให้ โดนทุกใบ โดนทุกใบโดนทุกกิ่งนะครับ ก็จะทำให้มะม่วงเราได้ออกมาได้ดีครับผม หลังจากการฉีดพ่นแล้วสิ่งที่เราจะได้เห็นนะครับก็คือ การออกดอกที่พร้อมเพรียงกันครับเมื่อฉีดให้เป็นละออง ทั่วต้นนะครับ ก็จะ ดอกก็จะออกพร้อมๆกัน ถ้าสมมติว่าเราฉีดพ่น เว้นวรรคหรือว่าถูกไม่หมดก็จะออกดอก ในส่วนที่ ถูกสารไทโอยูเรียเท่านั้นครับผม ครับ สำหรับไทโอยูเรียนั้นถ้าหากฉีดพ่นมากเกินไปหรือมากเกินปริมาณนะครับ ก็จะทำให้ ตาดอกเป็นตาใบได้นะครับ เพราะว่าจะทำให้ ใบร่วงทั้งหมด แล้วก็สร้างใบใหม่นะครับ สิ่งนี้ก็ต้องมีตัวประกอบ เพราะว่าต้องใช้ ปุ๋ย 13-046 มาประกอบนั่นเองครับผม ครับและทั้งหมดนี้ก็คือ การจัดการมะม่วงในระยะใบแก่จัด โดยการฉีดพ่นไทโอยูเรีย เพื่อเปิดตาดอก ให้ออกดอกสม่ำเสมอครับ